เจ็ดล้านดวงใจเจ็ดล้านดวงตา กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ สายตานี่ก็พาไปคือกันเด้อ คันมืดหลายก็เป็นลางๆอีกคันแดดหลายก็เหลี่ยมตา มองบ่เห็น <laughs> ขอบคุณเอ่อยี่สิบหกท่าน ที่กดเลิฟกดไลค์เป็นกำลังใจให้จิตรภานะคะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ ก็จะอัน คำหนึ่งคำใด จิตรภาพูดผิดพลาดพลั้งไป จิตรภาก็กราบขอโทษขออภัย เป็นอย่างสูงนะคะ ทุกท่านค่ะ พี่ๆน้องๆค่ะ ขอความกรุณา อภัยให้ด้วยนะคะ มันผิดพลาดอยู่แล้วล่ะอ่านหนังสือไม่เก่ง เรื่องไม่ผิดเนี่ยไม่มีหรอก <coughs> วันไหนได้ขึ้นไลฟ์เนี่ย ก็มีความสุขแล้ว ทุกท่านค่ะ เราได้คุยได้ทักทายทั้งที่ จิตรภาก็คุยไม่เก่งหรอก อ่านหนังสือก็ไม่ค่อยออกหรอก แต่ก็อยาก ขึ้นไลฟ์มาเอ่อ คุยมาทักทายกันเนาะ มันเหมือนมีพลังแรงใจอะ โดยเฉพาะทำงาน แต่ถ้าทำงานก็ จะไม่ค่อยได้เอ่อ หันไปมอง คอมเมนต์อ่านคอมเมนต์หรือทักทายพี่ๆน้องๆสักเท่าไหร่เนาะ จิตรภาก็กราบขอโทษขอโทษหลายๆ ที่ผ่านๆมา และไลฟ์ข้างหน้าต่อๆไปด้วยนะคะ ขอโทษขอโทษ ก็จะประมาณนี้แหละ คำพูดคำจาคำหนึ่งคำใดก็ไม่ไพเราะเสนาะหู พูดหวานก็ ไม่เป็นด้วยดิ <laughs> นึกยังไงก็พูดอย่างนั้นนะเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆ พี่ๆน้องๆ ทุกท่านทุกคน ก็ไม่ทอดทิ้งจิตรภา นำเอ่อ จิตรภามาพบแสงสว่าง ถึงทุกวันเนี้ยเนาะ นำช่องมา เดินทางมาตลอดโดยปลอดภัยด้วย กราบขอบพระคุณ กราบขอบพระคุณ เป็นอย่างสูงค่ะ เอาใกล้สิลงละให้เบิ่งหน้าจักหน่อยน้องไทยแลนด์ เจ้าอย่าแซวอันอย่าหยอกพี่จีเด้อ นิดหน่อยบ่บ่หลายดอก เห็นว่าก็อัน ฟันหลอบ่มีแล้วเจ้าบ่ต้องย้านดอก ยังเก่งก็หน้าเหี่ยวๆแล้วเนาะพอเบิ่งก็ได้อยู่ดอกมั้งหน้าเหี่ยว <laughs> ก็สิประมาณนี้แหล้วเนาะ โอ๊ยหนาว <chuckles> ก็ขอให้เอ่อทุกท่าน พี่ๆน้องๆทุกคน ร่วมเลย ร่วมเบิดเลยเนาะ เดินทางปลอดภัย ดูแลสุขภาพกันด้วย นึกคิดสิ่งใดก็ สมดังใจปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง และก็อย่าลืมทำงานกันด้วยเด้อ เอาแต่คิดอัน ไม่มีบุญวาสนาไม่ใช่วิ่งมาเด้ เงินทองกันนะ <laughs> จะ บุญวาสนาก็จะพอๆกับที่เราซื้อเลขกันนะเนาะ คนมีบุญวาสนามีดวงก็ถูกกันนะคนไม่มีก็ <chuckles> อย่างว่าแหละ <chuckles> ให้เป็นคำอวยพรเนาะ บุญวาสนามันก็ขึ้นชื่ออยู่กับตัวเราทำ ประมาณนั้น แต่โบราณโบราณเขามีคำ อวยพรมาแล้วก็อวยพรกันไป ตามเอ่อ อัธยาศัยเนาะเนาะ แต่ไม่ใช่อวยพรกันแล้วไม่ทำงานทำการนี่ ไม่ได้อะไรสักอย่างเลยเด้อ <laughs>